ในเรื่องของการจัดการขยะกันบ้างค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลารวมพลังสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งขยะอันตรายจากชุมชนไปกำจัดอย่างถูกวิธีตามหลักวิชาการค่ะ ที่ศูนย์เครื่องจักรกลองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา นายมุกตามะทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา เปิดโครงการสนับสนุนการจัดการขยะอันตรายจากชุมชน ประจำปี 2566 ส่งขยะอันตรายจากชุมชนไปกำจัดอย่างถูกวิธีตามหลักวิชาการค่ะ ทั้งนี้ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้ลงนามความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดยะลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดการขยะอันตรายจากชุมชน โดยอบจ.ยะลาค่ะเป็นเจ้าภาพหลักในการรวบรวมขยะอันตรายส่งไปกำจัดรวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ซึ่งในปีงบประมาณ 2566 ได้ร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวบรวมขยะอันตรายในพื้นที่รับผิดชอบ ได้ประมาณ 6,336 กิโลกรัมค่ะ เช่นหลอดไฟ กระป๋อง สเปรย์ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย หมึกพิมพ์ค่ะ รวมถึงขยะอันตรายจากโรงพยาบาล นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องขยะอันตรายด้วยค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้ครับทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็ได้เปิดเผยนะครับว่าขยะอันตรายหากไม่ได้กำจัดอย่างถูกวิธีอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมซึ่งการกำจัดขยะนะครับให้เกิดผลสัมฤทธิ์ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็รวมไปถึงการรณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในการจัดการขยะอย่างถูกวิธีอย่างเช่นการคัดแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อที่จะให้จังหวัดยะลานะครับเป็นจังหวัดที่ปลอดมลพิษมีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปครับ